เดี๋ยวก็หน้าทิ่มไปนู้น
เออ
นี่เตะเตะเอาไว้จัดการเพื่อนเหรอ เอาเอาเอาไอ้อ้วนต่อยหมอน เอาเอา
เดี๋ยวพี่
เอาเดี๋ยวเอา
เดี๋ยวพี่ร้องหรอก
เดี๋ยวนี้ใครร้องก่อนกัน
โอ้ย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 
เอาไอ้อ้วนเนียนอ้วนพี่เจ็บ เขาชอบดูจริงนะไอ้การ์ตูนตลกลูกเจี๊ยบน่ะ
โอ้
โจรมาแล้ว ยิ้มปอพูดคิเตอร์ขำคออยู่
โย่
โอ๊ยทิ้งอาวุธ ทิ้งอาวุธเลยเหรอ ทิ้งอาวุธเลย